นอกนั้นใครอยู่ขอบเวที ไม่มีข้อจำกัดครับ 3 ยกก็จริงครับนี่ต้นตำโอ้ยมาอีกแล้ว
โอ้โห
มาที่นี่ใครๆก็มีความสุขครับ ไม่ต้องคิดเยอะครับ พัฒนาการของ ซีเกมทัพเวียดนามครับก้าวกระโดดมากจริงๆครับ
ดูครับโอ้โหเจอ
มีเลือดแล้วจ้า
งัดทีเดียวครับ
ยังสิวๆครับยังสิวๆครับ รีไว้บอกขอกว้างกว่านี้หน่อยครับเจอศอกเข้าไปอ่ะเป๊กอีกแล้วสับอีกแล้ว โอ้โหเพชรผาม่านเหมือนแกรู้ครับครับจัดไปครับขอร้องแล้วก็จัดให้ มาสนามมวยอย่าสวมเสื้อสีขาวๆครับ มีแพทย์สนามคนเดียวสวมได้ครับ นอกนั้นใครอยู่ขอบเวที ไม่มีข้อจำกัดครับ 3 ยกก็จริงครับนี่ต้นตำโอ้ยมาอีกแล้ว
โอ้โห ครับทางด้านของลีฮองนัทครับโอ้โหหมัดขวาครับเต็ม
2 แผล2นับยังพลิกมาชนะได้ครับ ด็อกเตอร์พิทักษ์ทองแผ่ใจไม่แข็งครับ ให้พี่หมอดูอีกที ไม่ไหวแล้วครับโอ้ นี่ครับ
เอาไปดูครับสับไหนครับนี่นะครับสับแรกครับฟันเปรี้ยงเข้าไปกลางหน้าผาก โอ้โห นี่ครับเลือดนี่ไหลมาตามศอกเลยครับ
โอ้โห ดอกนี้ครับ
แล้วก็หมัดขวา
จังหวะดูภาพ super slow ในเวทีร้องเสียงหลงเลยครับกองเชียร์ไม่ไหวครับโอ้โหแผล2นี่เยอะจริงๆครับเยอะกว่านะครับแต่ว่าสายฟ้านั้นเน้นกำปั้นนะครับคุณมารุต ดูครับลูกบัง
นักมวยมุมแดงครับสายฟ้าสอสุภารัตน์พบกับมุมน้ำเงินจากเอสโตเนียคาริซาพาร์ครับ โอ้โหดูครับจิ้มหน้าครับสายฟ้ามาแรงเหมือนสายฟ้าจริงๆครับ
แม่ โอ้ย อ้าวครับแล้วหน้าตาน่ารักด้วยนะครับทางด้านของนักมวยจากเอสโตเนีย
วันนี้นักมวยสาวสวยทั้งคู่ครับ
โอ
โอ้โห
้ ย มีเลือดเปื้อนหน้าหรือเปล่า
แม่ก็ยังไม่ทราบครับว่าวันนี้จะมีบาดแผลด้วยครับเพราะว่าครั้ง
โอ้ต้องบอกว่าเป็นมวยทั้งคู่ครับดูครับทักษะการใช้อาวุธนะครับ หมัดเท้าเข้าศอกเอาละครับคาริซานั้นหลากหลายกว่านะครับ เป็นแรงใจให้เลยครับดูภาพช้านะครับอุ้ยหมัด ถ้าถามว่าอาวุธใครเยอะกว่าต้องบอกว่าคาริสตรานี่อาวุธเยอะกว่านะครับแต่ว่าสายฟ้านั้นเน้นกำปั้นนะครับคุณมารุต ดูครับลูกบังลูกขวางเป็นหมดนะครับนี่ครับดูทักษะนะครับ ดูเรื่องของพัฒนาการครับและดูการครับอ้าวโดนศอกครับเมาครับขาปัดเลยครับ ถีบหน้าทีนึงครับขุนศึก
นักมวยมุมแดงขุนศึกเกียรติเจริญชัยพบกับมุมน้ำเงินจากอาร์เจนตินาครับฮวนกุยดิชี
ผิวพรรณขาวยองใยเป็นหยวกกล้วยเลยครับ
เปิดตำรารับแล้วครับ
แตกไม่แตกครับถ้าแตกไม่โอ้ย
มีฟันสู้เหมือนกันครับกุยดิชีเจออีกแล้ว โอ้หน้าตานี่แดงก่ำมาแล้วครับโอ้โห
โอ้ นี่อยู่กับค่าย FA Group นี่นักมวยเอกๆที่นี่ดังเลยนะครับ โอ้โหยาวแล้วครับยังไม่แตกนะครับ โอ้โหวางแข้งอีกวางแข้งอีกเอา ครับจะเหมือนกับ อ้าวฮุกซ้ายเข้าแล้วนะคุณมรุต ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆของเขาแม่ถ้าเป็นลูกปิงปองก็กระเด้งหน้ากระเด้งหลังครับโอ้โหเข่าลอยครับชง เอาโดนงัดซ้ายเหมือนกันคุณศึก
อ้าว
สาวตัวเล็กหลังน้องเดียเกียรติเพชรแกเชียร์ทุกคู่ครับดูครับ
โอ้โห
โอ้ดู
ฮวนกูดิซี่ยังอยู่ครับ โอ้โห
โอ้ดูครับฟันไม่รู้จะเท่าไหร่ต่อเท่าไหร่ครับยังไม่แตกเอาแตกไหมยังไม่แตกโยกไปเยกมาโยกไปเยกมาครับ
ครับจะมีแตกหรือเปล่าครับไม่งั้นคนก็อย่างฮีโร่จะได้แจก
โอ้ ยมาท่าแปลกๆประหลาดครับอ้าวโดนศอกครับเมาครับขาปัดเลยครับ ถีบหน้าทีนึงครับขุนศึก
สักครู่นะครับ
โอ้โหเอาครับดูครับยังไม่แตกครับไม่มีรอยตำหนิเลยครับหน้าตาของเขาเอาโดนแล้ว ต้องถามว่าไปสักจากวัดไหนอาจารย์ไหนครับเหนียวจริงๆเหนียวจริงๆครับใต้ตาซ้ายโอ้มาแล้วครับมาแล้วครับไม่รู้ว่าโดนที่ท่าไหนครับ แม่พี่หมอคณิตบอกว่าแตกบ่อยๆครับผมชอบ ผมชอบครับ
โอ้โหดูครับหนังตานี่
โอ้ ดูครับท่าอะไรครับแม่ จะเรียกว่าท่าอะไรครับคุณมารุตครับ
ก็น่าจะเป็นลังกาหน้าแล้วครับ
โอ้โห
หลังจากนั้นครับแม่ นี่ครับเริ่มมาแล้วครับลูกนี้ครับ
ซึมเลยครับลูกนี้โดนเข้าไปซึมแล้วครับ แล้วโดนศอกงัดศอกนี้ครับโชะเดียวครับหันมาอีกทีโอ้ย
และสำหรับท่านที่กำลังชมอยู่ผ่าน YouTube นะฮะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ครับที่ YouTube thaich8 ครับ
มวยไทย Super Champ รายการมวยไทยปะทะต่างชาติที่มาแรงที่สุด ทุกวันอาทิตย์1 ทุ่มตรง ดูช่อง 8 กดเลข 27